สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรดาพรหมานอกนะคะ รหัสนักศึกษา 66144410029 ค่ะ จากสาขารัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ วันนี้นะคะที่ฉันจะมาถามเกี่ยวกับการส่งเสริมประชาธิปไตยประชาชนได้อย่างไรบ้างค่ะ การส่งเสริมประชาธิปไตยประชาชนนะคะ คิดว่าเป็นมีลักษณะอย่างไร
ก็จะมีเลือกตั้งแบบเสรีนะคะแบบที่ไม่มีการดัดแปลง
ค่ะ แล้วมีอะไรอีก
ก็ แสดงออกความคิดเห็นอะไรแบบเสรี
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทการ มัคคุมคต รหัสนักศึกษา 661444102 1 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ วันนี้จะมา สัมภาษณ์เกี่ยวกับ เราจะส่งเสริมประชาธิปไตยได้ยังไงบ้างคะ
จะเป็นการใช้โซเชียลมีเดียเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ประชุมสาร รหัสนักศึกษา 661444103 0 คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ครับ เราจะส่งเสริมประชาธิปไตย ประชาชนได้อย่างไรครับ
ถ้าจะส่งเสริมนะคะก็ศึกษาเกี่ยวกับหลักประชาธิปไตยค่ะอย่างเช่นสิทธิเสรีภาพหรือว่าความเสมอภาคนะคะแล้วก็คือใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะใช้ ศึกษา ว่าพรรคนั้นมีนโยบายอย่างไรไม่เอาตามที่ตนเองชอบค่ะแล้วอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะคือการเคารพสิทธิของผู้อื่นค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษราแซ่แต้ รหัสนักศึกษา 661441001 มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะขอมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เราจะส่งเสริมประชาธิปไตยประชาชนได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ รณรงค์กันพากันไปเลือกตั้งอะค่ะเคารพสิทธิของผู้อื่น
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kanyanat Nampong รหัสนักศึกษา 661444101 4 มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเราจะส่งเสริมประชาธิปไตยประชาชนได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ สนับสนุน ประชาชนให้มีสิทธิเท่าเทียมกัน
ประมาณนี้
ก็ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับผมชื่อนายสรชัดอุดม รหัสนักศึกษา 661444104 043มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ เราจะมีการส่งเสริมประชาธิปไตยของประชาชนได้อย่างไรบ้างครับ
ครับ เราก็ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แล้วก็เลือกคนดีๆมาบริหารประเทศครับ
ครับ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายเศรษฐวุฒิใจคง รหัส 661441045 มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้ผมจะมาสอบถามพี่ครับว่ามีวิธีส่งเสริมประชาธิปไตยอย่างไรบ้าง
ส่งเสริมประชาธิปไตย ก็เริ่มต้นในชีวิตประจำวัน เช่น ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ไปเลือกตั้ง เคารพสิทธิของคนอื่น เคารพความคิดเห็นของคนอื่น ประมาณนี้
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ผมนายสุรเดช บัวขุนทด มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะมาสอบถามเกี่ยวกับประชาธิปไตย เราสามารถส่งเสริมประชาธิปไตยของประชาชนได้อย่างไรบ้าง
ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจปัญหาสาธารณะอย่างจริงจัง แล้วก็เคารพสิทธิของประชาชนด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปพิชยาคงไทย มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะมาถามเกี่ยวกับคำถามประชาธิปไตย เราจะสามารถส่งเสริมประชาธิปไตยของประชาชนได้อย่างไรบ้างคะ
ก็แบบว่าเปิดโอกาสให้มีการส่วนร่วมอะค่ะ ให้มีการส่วนร่วมแล้วก็แบบทำการเมืองให้โปร่งใสประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพดาสมศรีวงศ์รหัสนักศึกษา 661444015 มาจากคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้จะมาสอบถามว่าเราจะส่งเสริมเกี่ยวกับประชาธิปไตยให้กับประชาชนอย่างไรได้บ้าง
ถ้าเป็นในด้านการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายของพรรคการเมืองค่ะ ถ้าในเรื่องการเมืองโดยตรงเลยก็จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
ขอบคุณค่ะ